เฮ้ยน้องรักพี่อุตส่าห์ลุกจากเตียงมาตัดคลิปให้ตัวเองดูนะเว้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยเออแล้วใช่ Lemon Shop มีบริการขายไก่ตันแล้วนะเว้ยอย่าลืมไปอุดหนุน Lemon Shop ไก่ตันด้วยนะเว้ยเจอกันโอ้หน้าต่างใหม่ด้วยโอ้แม่งแจกของเยอะด้วยไงเหมือนคล้ายๆว่าเกมมันจะปิดละ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Freedom นะ ตอนนี้ทุกคนอยากให้เล่นมาตลอดซึ่งผมก็ไม่สบายมาเกือบจะเดือนแล้ว ไม่เอ้ย คนอะไรมันป่วยได้ได้อะไรดิอ่ะ มีวายด้วยวายกลับ วันนี้เป็นคนมีมารยาท เหมือนมันจะปรับโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ ทำไมมันปิ๊งอย่างงี้ ว่าแล้วนี่มันเมกา สัตว์เปลี่ยนเลย เล่นหมัดอะไรนะโคนอสเหรอ ไปตาย ซึ่งผมคิดว่าผมก็จะน่าจะเลิกเล่นแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสม อันนี้เป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วในการเล่นแบบนี้ เดี๋ยวเล่น Freedom ให้เขาดูหน่อยแบบ มันจะไปแล้วไงเขาขอไปเยอะมากเลย Freedom เนี่ยมันมีอะไรดีวะเนี่ย อะ โอ้ทีนี้มัน perfect dash ยากเนาะ ปาบ มันจะสลับหมัดไม่ได้รัวๆแล้วใช่ไหม มันยังดูรัวๆอยู่ปะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ธรรมดาเฉยๆวะไอ้เฮีย Freedom เอา <coughs> เจ็บแล้วเจ็บแล้วพอแล้ว เออ <coughs> ไม่ไหวแล้วเว้ย มา โอ้ยมันเปลี่ยนนานมากก็จะเปลี่ยนได้ โอ้ย มันต้องสั่งสอนคนป่วยเว้ย ไม่เป็นไร เจ็บดีมึง เมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะมันเปลี่ยนนะ เอ้ย น่าจะเมาปาบ ลงไปหนุ่มเอ้ย มันสีมันซีดวะเนี่ย โอ้มีความพยายามเหลือเกินยกขึ้นมา มันเขียนแล้ววะเนี่ย Man I'm so bad เฮ้ย มึงดูแรงกูกับแรงมึง มึงแรงโกอยู่เลย มัน so bad ที่อะไร <coughs> แล้วเหมือนมันจะเอา double dash ออกด้วยใช่ไหม คิดอะไรอยู่อะ แดนนี่ซัมเอ้ยหมัดไว้เว้ย ไม่โดน ไม่โดนไปเก็บมาใหม่ไป stat มึงอะ ซึ่งมันก็น่าเล่นน้อยลงว่ะตั้งแต่ปรับมาเนี่ย ผมว่าลองเล่นไปมั่งละ ต้องเสียงผมก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่กันมั่งอะเฮ้ยมึงรออะไรเนี่ย บ้าไปแล้ว เจอเข้าไป อันตีนี่แอคมาก แอคจริงๆโดนว่ะกระโดดต่อยหน้า ยังไง ชีวิตจริงน่าจะตาย ลงไปเมื่อ เศร้าเศร้าเศร้าใจไปกินน้ำก่อนเอารอให้เสียงผมหายก่อนแล้วผมจะมา ทำอย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่แบบมวยผมพอละแบบมวยเอ้ยมึงใครเนี่ยเอ้ย โอ้โหมันจะพุ่งชนผมด้วยน่ากลัว คนเดี๋ยวนี้แม่งน่ากลัวยังวะหนึ่งหนึ่งอะไรไม่หนึ่งกลัว